เจอบรรยากาศแบบครึ้มฝนแล้วหมอกลงนี่เซ็งนะ
เฮ้ยลงก็ตายลงก็ตายนะ โอ้โห สามสามอ่ะ
เจเอาซีกนี้เจเอาซีกนี้ก็ได้เออซีกนี้ขอบนี้ขอบนี้วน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 กลับ ว้าวเฮ้ยโอ้โหตรง
ไปวนวนไม่ไปวนไม่ไป
โอ้โหตรงมาเลยป่ะ งานเข้าแล้ว
มันวนไม่ไปพี่ ผมกะวนแล้ววนไม่ไป
มันไล่พี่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 
โอ้โหยิงมันไม่ตายอ่ะ กูตายกูตาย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 อย่าเพิ่งซ้ำกูเด้อ ไอ้กูมีชีวิต
แม่งปืนไม่มี
ยืนยาวนะ
ปืนไม่มีไอ้ฮะ
อยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง
โอเคได้ปืนแล้วเวกเตอร์
ได้ไงพี่ได้ไง
เอามันวิ่งมาซ้ำคุณเฉยเฉยโอ้อะไรวะ มันล้อมจับ
เนาะ
บนพี่โชคบนบ้านบนบ้านบ้านพระ หายไปแล้ว
พี่หมีพี่หมีเข้าหาพี่ตัวหนึ่ง
ร้อยป่า ร้อยป่า
มันชุบกันแล้ว
ใบหม่อนใบหม่อน
โอ้ยสัตว์ เกลียดปืนแม่งจริงกระสุน
โอ้โห น็อกว่ะ อ่าเอ้ย
วันนี้ไม่ใช่วันของเราเนี่ย
เด็กเสเพล บอลวิน ไชน่า
นี่ไปไหน นี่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 
โอ้มัน
ขยับ
มากันสองสามตัวเลย
อย่าขยับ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 
ซ้ายอยู่ในบ้านเข้าบ้านแล้ว
โชคหลบกันโชค
พี่หมีพี่หมีหลังพี่หมีพี่หมีหลังพี่สุด เข้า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 
ตายสอง
เฮ้ยหลังผมตัว
อยู่ว่า
ทีมไอทีมมันเว้ย
ผมตัวหลังผมตัว
รีโลพอ
โชคเห็นตัวไหม
พี่ไง
โชคเห็นตัวไหมมันนิ่งไปแล้วมันเงียบแล้ว
น่าจะอยู่ข้างกำแพงหลังผม
เหรอ เห็นยังโชค
ยังครับ
ข้างพี่บอกว่า
มีตัววิ่งเข้ามามีตัววิ่งเข้ามามีตัวเข้าวิ่งเข้ามา ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายข้างกำแพงเลย กำแพงซ้ายกำแพงซ้าย โอ้มาเต็มเลยพี่
คนคนโชคโชคคนคน มันอยู่ทางนู้นนี่หว่าไอตัวนั้นอ่ะ เพื่อนมันเพื่อนมัน นี่นี่นี่เห็นแล้ว นี่นี่นี่เห็นแล้ว
เดี๋ยว
โชคโชคเนี่ยเพื่อนมันโชคโชคเนี่ยเพื่อนมัน เพื่อนมันที่ยังเหลือ
รับเด้อมันสุกมันเรียนได้เรียนเรียนไม่ได้ไง
ผมอ้อมขวานะ อ้อมขวานะ มีตัวมาซ้ายป่ะ
โชคหลบก่อนมันยังอยู่ไอตัวนั้นอะ
มันวิ่งมาฝั่งนี้อะพี่
โชคเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนโชค
ยิงไม่ได้
อยู่นอกกำแพงนะตอนนี้
ใช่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  มันดักเราอยู่นะนี่ มันดักเราอยู่มันดักเราอยู่
ได้แบบนะได้แล้ว
เพราะว่าสองตัวนะตอนนี้
ฮะ
มันมีฝั่งนู้นด้วยฝั่งซ้ายด้วยเมื่อกี้เสียง
เหรอ มันแอบมันแอบ มันรอเราวิ่งเนี่ย
อุ้ยเจ๊
เดี๋ยวผมมาผมฉี่รถแป๊บนึง
มีคาโชคบนนี้
โอ้ยฉันเกลียดมากเลย
เดี๋ยวผมมอไซค์แป๊บนึง
มันแอบแถวนี้แหละโชค
พี่ไปกับผมไหมล่ะ ผมจะพาออกนอก
ออกนอกนี้เหรอ
อ่า
ได้อยู่ ไปครับไปไปไปทางอื่นก่อนก็ได้ ไปฟาร์มก่อนนู่นเนินก็เนินขวาข้างบนก็ ซ้ายก็ได้ ตัวหาไอ้นี่มันเล่นซ่อนหาวะ โชคมีตัวมา บอทบอทบอท
เรือรัมมาแล้ว
โชคกระสุนเขียวเพียบแล้ว พี่ทิ้ง เอ เค แล้ว เอ็ม เจ็ด ก็มีนะ เอ็ม เจ็ดหกสอง ไอตัวเมื่อกี้มันยังอยู่ในแคมป์นั่นนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ มันยังไม่ได้ออกนะ แม่งไม่ยอมมา มึงเล่นซ่อนหาทำไมกันวะ
เว้ยดอกบนเขาพี่ไปไหม ไป
ไปครับ ไปครับ ไป ตอนแรกเขาก็ฮึกเหิม
มอไซค์พี่
ตอนแรกเขาก็ฮึกเหิมไปนะ พอเพื่อนเขาตายสอง หงอยไปเลยนะ <laughs> นึกว่าจะเข้า
เงียบกริบ
ไอ้ห่า
บนอีสานด้วย วัดอีสานวัดอีสาน
โชคชุดพยาบาลเพียบเลยครับ คูณสาม
ได้แล้วพี่ เอาพี่เอาละ
คูณสองมีนะ คูณสอง
ได้หนึ่ง
คูณสองมี
ค่ะให้กูชุบยางอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้
ไปครับ ไปต่อ บ้านนี้ก็ได้นะนี่
Enemies ahead!
เข้าบ้าน นี้
Enemies ahead!
มอไซค์โชค มอไซค์
พี่เอาน้ำมันเนี่ย
น้ำมันไม่มีครับ
ใครยิงพี่
พี่ยิง พี่ยิง
พี่ยิงเหรอ
พี่ยิงครับ ไปไหนต่อครับ เหลือยี่สิบแปดแล้ว
วงอยู่ตรงเนี้ย
ไปบ้านหน้าดีกว่าไปบ้านหน้าดีกว่า
เขามัน
ไปบ้านหน้า
ได้ครับ
อีกสักพักเดี๋ยวเราก็เจอคน เสียงอะไร ระเบิดมา หาตินมีตัวแน่นอน
น้องเคยน้องเคย พี่เมีย
คูณหก
พี่เมียนั่นน่ะ
ทิ้งคูณสาม ไปไหมเข้าหาตินไหม หรือรอวง
ไปพี่ มอไซค์ไหนวะ
เฮ้ย airdrop เฮ้ย airdrop ตกนู่น
อืม อะไรนะพี่ ไม่ดอก
เลยพี่ดับเลย
วงน่าจะกลับ น่าจะกลับ ตรงที่เรามา ที่เรามา
โล่งไป ไอตัวนั้นยังอยู่นะไอตัวนั้นอะ
มันน่าจะมา ตัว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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคโอเค
รถจอดอ่ะ นอนมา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 นอน
ฮะ เฮ้ยมีศพตรงถนนนะ ตรงไหนโชค อ๋อเห็นแล้วแล้วตรงเขา ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปบนเนินแล้วบ้านบนเนินแล้ว มีกี่ตัววะ กระโดดเยงๆขึ้นไปแล้ว
ตัวผมมา
มันจะปาระเบิดปะ โชคมันจะปาระเบิด
ไม่เห็นว่ะ ออกออกนอกออกนอกออกนอก เฉียงขวานะ
สองตัวนะโชคน่าจะสองตัวนะ มันหมอบมันหมอบปะ โชคหลบก่อน
รถก็ดันมาจอดตรงนี้ ปีนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ แอบหลังรถเหรอ มันหมอบหลังรถหรือเปล่าวะ หรือว่าหลัง airdrop อืมไปดิ
วงแรงนะพี่
มอไซค์หันหน้าไปไหน ความยา โชคเข้าวงได้ไหม โชควิ่งเข้าวงเลยโชค
วิ่งเลยเหรอ ทำไมไม่เอามาใส่ โอ้มันเข้าฝั่งนู้นนะพี่
ไปโชคไปโชคเข้าวงโชค โชคโชคทางขวาออกขวาออกขวาครับออกขวาออกขวา
เข้าฝั่งไหนเข้าฝั่งไหน
โอ้โหเฮ้ยรถบั๊กเหรอ
ออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายซ้าย
สารวงเล็กจังเลยอ่ะ
ขวาขวา เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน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 อย่าอยู่ตรงนี้
ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วโชค
ไม่น่าอยู่เลยพี่
ความยาความยา
ไม่น่าอยู่ตรงนี้บอกเลยไม่น่าอยู่ ไปอยู่ที่พี่ตายมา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 
ดักมันดักมัน
มาอยู่ที่พี่ตัวยิงมา อ่าผม
โอเคโอเค
พี่พี่ ตัวด้านล่างอ่ะ
โชคโชคโชค airdrop โชคตัวตรง airdrop เฮ้ยมีตัวมาว่ะ โชคโชค
ตายแล้ว
โชคหน้าพี่หน้าพี่ขวา โชคเข้าวงเร็ว
พี่หมีหมีพี่หมีเตรียมมาชุบนอกวง ตัวซ้ายมือ
โอเคเห็นแล้ว
ขอยานะครับทิ้งยา
วงแรงโชควงแรง โชคมันจะยัดระเบิด โดนระเบิดตายไหมเนาะ
ผมยัดก่อนผมยัดก่อน
มาแล้วโชค
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ป้าเทียมด้วยนี่
เฮียเฮียระเบิดหมด พี่ขวามา เสียงขวามาเสียงขวามา
โชคเราต้องไปเอา เอา โชคไปดักมัน โชคไปดักมันอยู่ทางซิกนู้น
อยู่ใต้เขาเว้ยนี่ขึ้นมาไม่ได้หรอก
ใต้จริงหรือเปล่า อย่าหลอกผมนะ
ไปจริงขึ้นไม่มันขึ้นไม่ได้ แล้วเข้าวงอยู่บนในวงนั่นแหละ
ดัก
อยู่ในวงมันอยู่นอกใต้เขามันขึ้นมาไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
อืมแชมป์ตัวดิ
โดนระเบิดกูหน่อยไอ้หนู โดนระเบิดกูหน่อย
โชว์ข้างพี่โชว์ข้างพี่
น็อกไปหนึ่งตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อกปล่อยมัน ปล่อยมัน
อยู่ตัวไกลนอนอยู่นะใช่เหรอ
นั้นน็อกตัวนั้นน็อก
น็อก เหลือตัวเดียวโชค ใช่ไหม แจ๋วโชค สุดยอด
ป๊า ด จบเลย
รวมตัวสิครับรวมตัวสิครับรออะไร
โอเครออยู่นั่นแหละโชค อันหน้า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  อยู่ไหนอยู่ไหน โอเค โอ้ยืนบนนั้นแหละยืนบนนั้นแหละโอ้ย
นี่อยู่ไหนวะ
เออ
โอ้ มาท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่ไหนวะ ท่านี้ได้ได้เต้นแล้วเว้ย
เอา ได้แล้วเหรอ
สุดยอดครับสุดยอดโอ้ยโชค ทำภารกิจวะเนี่ย
ทำภารกิจทุกวันนะพี่
เออ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ ไม่ง่ายนะเนี่ยแมตช์นี้ไม่ง่ายเนี่ยเกือบแล้ว
สวยสวยพี่สวย
อืม
อืม